เรื่องห้องน้ำห้องสุดท้าย ในโรงเรียนเก่าแก่ ย่านบางนา เหตุการณ์เกิดขึ้นในโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่ง ย่านบางนา เป็นโรงเรียนเก่าแก่ เปิดมานานโรงเรียนหนึ่งเลย โดยผู้ที่เล่าเรื่องเหตุการณ์ในวันนั้นให้ผมฟัง คือน้องเล็ก น้องเล่าว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในสมัยเรียนอยู่ชั้นมัธยมปีที่ 6 ในช่วงที่เริ่มมาเข้าเรียนที่นี่ตอนม.4 ขณะพักกลางวัน น้องเล็กไปเล่นกับเพื่อนๆตามประสา แต่แล้วจู่ๆก็มีภารโรงเดินเข้ามาหา แล้วบอกว่า หลังตึกเรียนด้านหลังสุด มันจะมีห้องน้ำเก่าอยู่ อย่าเข้าไปใช้นะ หากไม่จำเป็น อย่าเจ้าไปใกล้เลยจะดีกว่า ขนาดกลางวันแสกๆ ยังไม่มีคนกล้าไปใช้ กลุ่มน้องเล็กและเพื่อนได้ฟังดังนั้น ก็นึกสงสัย และคะยั้นคะยอให้ลุงภารโรงเล่าถึงเหตุผลที่ห้ามไว้ให้ฟัง พูดแล้วขนลุก ตอนนั้นน้าพึงเข้ามาทำงานที่โรงเรียนนี้ใหม่ ลุงภารโรงพูดถึงเรื่องเล่าผีอย่างได้ใจความว่าดังนี้ ตอนนั้นภารโรงได้รับหน้าที่ให้เข้าไปทำความสะอาดห้องน้ำดังกล่าวนี้ ตอนนั้นประมาณบ่าย 3 โมง ขณะที่ลุงล้างห้องน้ำห้องที่2ก็ได้ยินเสียงใครบางคนเดินผ่านเข้าไปห้องน้ำด้านในสุด แล้วปิดประตูไล่หลัง ลุงไม่ได้ใส่ใจมากนัก และราดน้ำลงพื้นที่ขัดไว้ แต่จู่ๆก็ได้ยินเสียงราดน้ำตามมาติดๆจากห้องน้ำด้านใน เมื่อออกมาดู ลุงยังคงเห็นห้องที่ว่าปิดประตูอยู่ อย่างไรเสียก็มีคนใช้อยู่เพียงห้องเดียว จึงบอกออกไปว่า ให้ช่วยราดน้ำให้สะอาดและปิดน้ำด้วยนะ ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงตอบรับ เป็นเสียงเคาะขันสองที ลุงก็ไม่ได้เอะใจแต่อย่างใด วันถัดมาลุงภารโรงยังคงต้องไปทำความสะอาดโรงเรียนเช่นเคย และเห็นห้องน้ำห้องสุดท้ายด้านในปิดอยู่ห้องเดียวเหมือนเมื่อวาน ขณะที่ลุงยื่นมือจะไปเปิดประตู ก็ได้ยินเสียงไอขอแคกดังรอดออกมาจากด้านหลังบานประตู อ้าว ยังมีคนเข้าอยู่เหรอ แต่ไม่มีเสียงขานรับตอบอะไรไป มีแต่เสียงไอดังเป็นระยะ จนกระทั่งลุงทำความสะอาดเสร็จแล้ว แต่ยังไม่มีวี่แววจะมีคนออกมา จู่ๆก็มีเสียงราดน้ำและน้ำไหลจากก๊อก ลุงยามจึงเอ่ยไปเหมือนเมื่อวานว่า ให้ช่วยราดน้ำให้สะอาดและปิดน้ำด้วย หลังจากนั้นผ่านไป2 วัน ลุงภารโรงต้องมาทำความสะอาดโรงเรียนตั้งแต่ตี 5เนื่องจากวันนั้นทางโรงเรียนจะมีการจัดประชุมผู้ปกครองขึ้น ลุงยามกวาดตามมองห้องเรียนบนอาคาร และสุดท้ายก็ไปจบที่ห้องน้ำเดิมตอนราวๆ7 โมงเช้า แต่ครั้งนี้ประตูห้องน้ำสุดท้ายแง้มเปิดอยู่ ลุงคิดว่าคราวนี้คงได้เข้าไปทำความสะอาดสักที แต่แล้วเมื่อลุงทำความสะอาดห้องที่1ห้องที่2ก็ได้ยินเสียงประตูห้องน้ำสุดท้ายปิดดังโครม บางทีนักเรียนอาจเริ่มมากันแล้ว ลุงจึงตะโกนออกไปว่าปิดประตูเบาๆหน่อยสิไอ้หนู เดี๋ยวก็ได้พังหรอก สิ้นเสียงลุงก็มีเสียงไอแค่ๆดังออกมา ราวกับจะขานรับ ขณะที่ทำความสะอาดห้องสองเสร็จแล้วกำลังจะเดินไปดูที่ห้องสุดท้าย จู่ๆก็มีเสียงดังโครมขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นเสียงเหมือนใครทำขันหล่น ลุงหันไปมองตามเสียงแต่ไม่พบอะไร จึงหันกลับมาหวังจะทำความสะอาดกระจกอ่างล้างหน้าหน้าห้องน้ำ ทันใดนั้นก็เหลือบไปเห็นภาพสะท้อนบางอย่างในกระจก มันเป็นภาพของห้องน้ำห้องสุดท้ายด้านหลัง แต่กลับมีหน้าของผู้หญิงก้มลงมา มองลอดผ่านทางช่องว่างประตูห้องน้ำ แม้จะเพียงครึ่งใบ แต่ลุงเห็นได้ชัดเจนว่าไม่ปกติ ใบหน้านั้นเขียวคล้ำ จนทำให้ลุงยืนแข็งทื่อ ลุงพยายามก้าวขาหวังจะออกไปข้างนอก ใบหน้านั้นก็เงยขึ้นจากช่องที่ว่า แต่ยังไม่ทันจะพ้นประตูห้องน้ำห้องแรก ก็มีเสียงประตูเปิดออกกระแทกดังปั้ง ไล่หลังมา ลุงหันกลับแล้วเดินไปที่ห้องสุดท้าย แล้วใช้มือผลักประตูห้องเข้าไป แต่ภาพที่ลุงเห็น ห้องนั้นไม่ใช่ห้องน้ำที่ควรจะมีคนเข้าไปใช้ได้ หากแต่เป็นห้องที่มีโถส้วมเก่า และไม้กวาดพิงเอาไว้ใช้เป็นห้องเก็บอุปกรณ์ ทันใดนั้นก็มีเสียงดังโครมขึ้นมาอีกจากบนหลังคาทำให้ลุงถึงกับต้องรีบเตลิดออกมา และหลังจากวันนั้นมา ลุงจะเข้าไปทำความสะอาดถึงแค่ห้องที่สองโดยไม่คิดจะไปแตะต้องห้องสุดท้ายอีก หลังจากที่น้องเล็กและเพื่อนได้ฟังเรื่องเล่าผีในครั้งนั้น ก็ผ่านไปหลายเดือน จนลืมเรื่องนี้ไปหมดแล้ว จังหวะนั้นทางมีกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือที่โรงเรียน โดยที่นักเรียนหญิงจะได้นอนบนอาคารเรียน ส่วนนักเรียนชายจะได้กางเต็นท์มอน บังเอิญว่าอาคารและห้องที่น้องได้ใช้เป็นที่พัก คืออาคารสุดท้ายติดกับห้องน้ำดังกล่าว และห้องนี้ยังอยู่ตรงกับห้องน้ำที่ว่าพอดี จนกระทั่งเสร็จจากกิจกรรมราว4 ทุ่ม และถึงเวลาแยกย้ายเข้านอนพอดี โดยที่น้องเล็กและเพื่อนๆ จะนอนหันปลายเท้าไปทางห้องน้ำนั้น ในขณะที่น้องเล็กครึ่งหลับครึ่งตื่นอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงบางอย่างดัง ตึ้ง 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 มาจากทางหน้าต่างด้านปลายเท้า พอตื่นขึ้นมาดู แม้ว่าภายในห้องจะมืด แต่ด้านนอกหน้าต่างนั้นมีไฟส่องให้เห็นอยู่ และภาพที่ทำให้น้องเล็กตกใจแทบสิ้นสติ คือหัวของผู้หญิงที่ลอยขึ้นขึ้นลงลง เหมือนคนกำลังกระโดดไปมา แล้วเอาหน้าผากโขกกับคานหลังคา ใบหน้านั้นดำคล้ำมีนัยน์ตาร่ายกำ น้องเล็กสะดุ้งเรียกเพื่อนขึ้นมา แต่พอดูอีกทีก็ไม่เห็นอะไร และฝืนนอนลงไปโดยไม่ได้เล่าให้ใครฟัง จนกระทั่งตี 5ที่เสียงนกหวีดปลุกให้ทุกคนตื่นขึ้นมา เพื่อเตรียมตัวให้พร้อมกับกิจกรรมในวันใหม่ และในคืนนั้นเองที่มีการจัดกิจกรรมรอบกองไฟกลางสนามด้านข้างอาคาร ซึ่งสามารถห้องเห็นห้องน้ำนั้นได้อย่างชัดเจน และเป็นคืนที่เหตุการณ์สยองเกิดขึ้นกับตัวน้องเล็กอีกครั้ง คืนนั้นขณะที่แต่ละหมู่ออกมาทำกิจกรรมแสดงละครตามที่ได้ซ้อมกันไว้แล้ว น้องเล็กก็เหลือบไปมองทางห้องน้ำที่ว่า แม้จะเห็นไม่ชัด แต่พอรู้ได้ว่า ที่ข้างห้องน้ำมีผู้หญิงในชุดนักเรียนผมยาว ที่ปล่อยให้ชายเสื้อหลุดลุ่ยออกมานอกชายกระโปรง น้องเล็กชี้ให้เพื่อนดู หากแต่ก็ได้ข้อสรุปประมาณว่า คงเป็นนักเรียนในค่ายสักคนที่ไปเข้าห้องน้ำนั่นแหละ จนกระทั่งกิจกรรมรอบกองไฟจบลง แต่ละหมู่ต่างแยกย้ายกันไปที่พัก น้องเล็กเกิดปวดท้องต้องการเข้าห้องน้ำที่ใกล้ที่สุดและด้วยความปวดมาก จึงทำให้ลืมทั้งหมดไปสิ้น น้องเล็กเข้าไปใช้ห้องน้ำห้องแรกโดยมีเพื่อนไปด้วย ยืนอยู่หน้าห้องที่เข้าอยู่ แต่จู่ๆก็มีเสียงวีกรีดร้องแหวกผ่านกำแพงห้องน้ำเข้ามา น้องเล็กตกใจอย่างมาก ตะโกนร้องเรียกเพื่อน ทันทีกับที่มองเห็นเงาดำกระพริบวิ่งไปมาทางด้านช่องใต้ห้องน้ำพร้อมเสียงฝีเท้ากรูกันออกไป น้องเล็กรีบออกจากห้องน้ำเร็วเท่าที่จะอำนวย และไม่เห็นใครยืนรอหน้าห้องน้ำ และหันไปมองทางต้นเสียงที่มาจากห้องน้ำสุดท้าย ก็เห็นขาข้างหนึ่งยื่นออกมาจากประตูห้องที่ว่า แล้วจู่ๆก็ถูกดึงกลับเข้าไปทำเอาน้องเล็กถึงกับลืมหายใจ ประจวบเหมาะกับสายตาหันขึ้นไปมองบนด้านบน ก็เห็นเข้ากับหัวผู้หญิงผมยาวหน้าดำคล้ำดวงตาสีแดงลอยพ้นคางขึ้นมาเหนือประตูมองมาทางน้องเล็ก เพียงเท่านั้น โดยที่ไม่ต้องสั่งการจากสมอง น้องเล็กวิ่งจ้ำอ้าวอย่างไม่คิดชีวิตออกมาจากห้องน้ำอย่างเร็วที่สุด จนกระทั่งเห็นกลุ่มเพื่อนยืนแอบอยู่ข้างอาคารโบกมือให้มาทางนี้ น้องเล็กต้องการคำอธิบายต่อเหตุการณ์ที่ตนไม่เข้าใจ จึงถามเพื่อนไปว่าหนีออกมาทำไม มึงจะไม่ให้กูวิ่งได้ไง กูเจอผู้หญิงตาแดงก่ำหน้านี่ดำปี จ้องเขม็งลงมาจากด้านบนประตูห้องน้ำสุดท้ายนั่นน่ะ เหมือนกันเลย น้องเล็กก็เจอบางสิ่งที่ว่า ตอนมึงวิ่งออกมา กูเห็นมันวิ่งตามไล่หลังมึงออกมาด้วย มันเกือบจะจับได้อยู่แล้ว จนกระทั่งมึงวิ่งเข้ามาใกล้พวกกู รู้ตัวอีกทีมันก็หายไป จนกระทั่งมีครูเดินเข้ามาสอบถาม แต่ไม่ได้ความอะไร พอบอกออกไปว่าเจอผี วันถัดมาน้องเล็กและเพื่อนจึงไปถามครูเก่าครูแก่ของโรงเรียน และได้ฟังมาความว่า ก่อนช่วงปิดเทอมร้อนเมื่อ3 ปีที่แล้ว มีเหตุการณ์ที่นักเรียนหญิงคนหนึ่งแอบเข้าไปทำแท้งในห้องน้ำห้องสุดท้าย แล้วเสียในนั้น กว่าภารโรงจะมาเจอก็ผ่านไป2 วันแล้ว ด้วยว่าอากาศร้อน ใบหน้าจึงดำคล้ำ ตัวนี่บวมไปแล้ว หลังจากนั้นภารโรงคนเก่าก็ลาออกไป เพราะเคยเข้าไปใช้ห้องน้ำห้องติดกัน แล้วเจอผู้หญิงโผล่หัวขึ้นมามองจากทางช่องว่างเหนือประตู แกเลยถีบประตูห้องน้ำแล้ววิ่งออกมาอย่างไม่คิดชีวิต หลังจากนั้นผอ.ได้จัดพิธีและทำบุญให้แล้ว ส่วนห้องนั้นก็ใช้เป็นที่เก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดแทน ว่าแต่อย่าบอกนะว่าพวกเธอไปเจอกันมา